สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องไพ่มือสอง ในสำรับ Everyday Witch สำหรับ สำรับนี้เป็นไซส์มาตรฐาน ซึ่ง เคยรีวิวตัวสำรับเล็กอันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาเทียบไซส์ให้ดูกันเลยเนาะว่า สำรับมาตรฐานกับสำรับเล็กนะคะต่างมากต่างน้อยกันยังไง ก็คือหนึ่งในสำรับเล็กเนี่ย จะไม่มีคู่มือ จะมีมาเป็นไพ่เพียวๆเลย แต่สำหรับในสำรับใหญ่เนี่ยจะเป็นกล่องแข็งฝาเป็นฝาแม่เหล็กตรงนี้เนาะ เป็นฝาแม่เหล็ก เปิดมาก็จะมีคู่มือนะคะ เป็นคู่มือคู่มือเนี่ยเป็นคู่มือสีสีเลยนะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็ยังสวยสวยมาก แล้วก็ยังมีหน้าเปล่า ให้เราไว้จดโน้ตเพิ่มเติมได้ด้วย นี่คู่มือคือสวยดูดีมากเลย คือถ้าเกิดเราจะอ่านคู่มือเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเปิดหน้าไพ่เทียบเลยก็คือในคู่มือก็คือเห็น หน้าไพ่เรียบร้อยนะแล้วก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าหน้าไพ่อีก ในสำหรับ คู่มือนะคะ อ่ะมาถึงทีนี้ก็มาดูตัว ไพ่กัน ในไพ่สำหรับไพ่นะคะ ก็จะมีขนาด เจ็ดเซนติเมตร คูณ สิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะคะนี่เป็นสำหรับ ไพ่ใบใหญ่เนาะ ความหนานี่ก็หนาพอประมาณเลยนะอันนี้เหมือนใส่กล่องมาจะมีความแบบ แอ่นเบาๆเนี่ย ยังมีความแอ่นอยู่ นิดนึง แล้วก็อ่ะทีนี้ถ้าสำหรับมาดู ไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็คือไม่มีคู่มือ มีไพ่ปิดหัวปิดท้ายมาให้ ไพ่ไซส์เล็กเนี่ยรู้สึกว่าจะมีความ ความด้าน มากกว่าไพ่ไซส์ใหญ่ ส่วนความหนาของกระดาษเนี่ยบางกว่ากันแค่นิดเดียวไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ นี่จะให้ความรู้สึกเหมือนแข็งด้วยความที่ว่าเขาเล็กเนาะ ก็เลยจะรู้สึกว่า มันแข็ง สำหรับไพ่ไซส์เล็กนะคะ ก็จะกว้าง สี่จุดห้า เซนติเมตร สูง ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เซนติเมตร ก็คือแทบเกินครึ่งอะ เล็กกว่ากันเกินครึ่งเลย อันนี้เป็นไซส์เล็ก ข้างหลัง มาดูข้างหลัง ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ข้างหลังคือเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ ไม่เหมาะกับการอ่านไพ่กลับหัว เพราะว่า หลังไพ่จะเห็นชัดเจนเลยว่าไพ่ใบนี้กลับหัวหรือเปล่าเนาะ นี่ แต่ว่าพอดีไซส์เล็กอันนี้ทำสีแล้ว ให้เทียบเทียบให้ดูว่าระหว่างไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ความหนาของ ของของของไพ่เนาะ นิดเดียว หนาบางหนาไซส์ใหญ่จะหนากว่าไซส์เล็กแค่นิดเดียว ถ้าถามในความคุ้มค่ากับราคาของไซส์ใหญ่ในราคา ราคาใหม่ๆที่เราซื้อจากร้านเนี่ย ส่วนตัวมองว่าคุ้มค่านะในราคาพันต้นๆ พันต้นๆเราก็ได้ขนาดนี้เพราะว่าไซส์เล็กเนี่ย เห็นเขาขายอยู่ตอนนี้ประมาณ ห้าร้อยประมาณนั้นน่ะ ห้าร้อยแล้วก็แต่ว่าไซส์ใหญ่พันนิดนิดเองพันพันหนึ่งห้าสิบ อืม ซึ่งส่วนตัวมองว่าคุ้มค่าเลยได้กล่องด้วยได้หนังสือด้วย ได้ไพ่ที่ใหญ่ขึ้นอีกต่างหาก แต่ว่า ภาพไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นภาพเดียวกันนะคะแค่ว่า ขยายให้ใหญ่ขึ้นเต็มตาขึ้น ดูง่ายขึ้น ยังไงก็ ยังคงรู้สึกชอบสำรับนี้เนาะเห็นทีไรก็ รู้สึกชอบ พอดีไม่ใช่แม่หมอสายโหด ยังไงก็ยังชอบสำรับที่ค่อนข้างแบบ ฮิวใจนิดนึงดูไม่ค่อยแรงภาพไม่ค่อยแรงมาก แล้วพูดถึงสำรับเนี้ย สำหรับคนที่ดูไพ่ออราเคิลแล้วไม่ได้ รู้เรื่องไพ่ทาโร่ ส่วนตัวมองว่าใช้ได้เลย เพราะว่า มีอากัปกิริยาของตัวละครเนี่ยเยอะนะคะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้บอกราคาว่าคือซื้อมาในราคามือสองอ่ะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ก็เห็น มีราคาต่ำกว่านี้เหมือนกัน แต่ว่าซื้อไม่เคยทันเขาไปเห็นที่หลังตลอดเลย อันนี้แม่เห็นในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็มองว่า เอ่อ ราคาค่อนข้างคุ้ม แล้วก็เขาก็ ตอนซื้อนี่เขาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาให้เราดูเนาะ ก็จะเห็นสภาพไพ่ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจอยู่ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ สำหรับ Everyday Witch นะคะ อ่า ยังไงก็ติดตามชมคลิปต่อไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ